กันในช่วงแรกนี้กับโค้ชพี่ป๊อปค่ะ พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยคุณแนนครับ
พี่ป๊อปได้นอนยัง หรือได้ปรึกษาอะไรกับคุณทรัมป์ไหม
<laughs> นอนแล้ว โอ้โหนอนแล้ว
<laughs>
ช่วงนี้เป็น trader ยันหว่างกันบ่อย
อ๋อโอเค
ใช่ ทุกคนบอกว่า โอ้โห ใครที่เทรดทองเทรดน้ำมันช่วงนี้นะ ไม่กล้าหลับเลยอะ
<laughs> จริงจริงจริงคืออย่างที่บอกนะเงินไหลไปยังตลาดไหลไปยังที่ที่ให้ผลประโยชน์มากกว่าเช่นเดียวกันเราเป็น trader เราก็ต้องมองว่าตรงไหนเทรดได้ตรงไหนเก็งกำไรได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเก็งกำไรอย่างพี่เนาะพี่เรียกตัวเองว่านักเก็งกำไรไม่ใช่นักลงทุนไม่ใช่
อืม
ค่ะ
แนวไม่ใช่แนวลงทุนนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อ SET เทรดไม่ได้เราก็ต้องดูว่าเออแล้วเราจะไปเก็งกำไรตรงไหนได้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวก โอเค ถ้าในตลาดบ้านเรามันก็มีพวก ที เฟก ที่เล่นได้ทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็อย่างถ้าสมมุติว่าทุกเป็น commodity ทั่วๆไปก็จะมีทองคำมีเงิน มีเอ่อน้ำมัน
ค่ะ
นะครับที่สามารถจะเทรดได้ แล้วก็ใครที่เทรดทองคำเทรดน้ำมันในช่วงนี้มันก็ต้องพลาดไม่ได้ที่ต้องติดตามเรื่องของข่าวสาร เพราะ
อืม
สินทรัพย์พวกนี้มันก็วูบวาบตามสถานการณ์โลกนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ดูเหมือน
แต่แปลกใจมาก
ทำไมนะคะ
ว่าทำไมโอ้โหสองสามวันที่ผ่านมาคือมันมีสงครามช่วงแรกนะพอมีประกาศข่าวสงครามปุ๊บเราโลกรับรู้กันเนี่ยทองพุ่งเลยแล้วหลังจากนั้นลงอย่างเดียวเลย
อืม
นั่นสิ
เนาะ
เพราะว่าเขาคิดว่าคนจะไปจะไม่ได้ซื้อทองไงพี่จะไปหลบในดอลลาร์ พอดูสถานการณ์อันนี้มันดูแบบว่า
หรอ อืม
โหจะลุกลามบานปลาย คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานึกว่าเกิดสงครามโลกไปแล้วอ่ะพี่
จริงจริงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเปิดเช้ามาวันจันทร์เนี่ยโอ้โหทองกระโดดกระโดดเสร็จแล้วไหลกรูดเลยนะฮะกระโดดเพราะว่าคนตื่นเต้นตามสถานการณ์นะแต่พอพี่
อืม
อืม
มานั่งดูแล้วอะว่าตลาดตอบรับยังไงซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะเฉลยแล้วเราถึงมาวิเคราะห์กันนะ
อ่า
เราไม่ได้ไป
อืม
ถูกถูก
ไปคาดเดาล่วงหน้านะถ้าคาดเดาล่วงหน้านี่ถ้าคาดเดาถูกเขาก็จะเอาธูปเทียนมาแปะนะฮะแต่ถ้าสมมติคาดเดาผิดเราก็จะโดนรองเท้ามาแปะนะฮะ <laughs> ดังนั้นไม่คาดเดา
เออ เขาต้องถามเลยสิถ้าคำว่าแบบโค้ชเป็นนักเก็งกำไรอ่ะแบบว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยที่ข่าวมันไวมากแล้วมันวูบวาบมากอ่ะมันมันเป็นแง่ดีหรือว่าแง่ไม่ดีของนักเก็งกำไรเหรอคะ
อืม ดาบสองคมดาบสองคมคืออย่างนี้ถ้าเราอินกับสถานการณ์สงครามมากเกินไปเราจะลืมกราฟ
อืม
อ่าจริง
เราจะ bias กราฟเราต้องแยกแบบนี้ก่อนสองส่วนนะข่าวคือข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมีคนนำข้อมูลเหล่านั้นมาประกาศแน่นอนว่าเราไม่ได้รู้ก่อนแต่การเคลื่อนที่ของมวลชนในตลาดมันปรากฏในกราฟว่าตลาดตีความยังไง
อืม
อืม
เราจะเห็นว่าโอ้โหเมื่อคืนนะช่วงสักทุ่มกว่าไม่ใช่ทุ่มกว่าๆสิทุ่มทุ่มกว่าๆนี้ยังลงอยู่นะทองยังลงอยู่แต่พอตลาดอเมริกา ใกล้จะเปิดสักพอเริ่มสองทุ่มเริ่มแบบทุ่มปลายๆใกล้ๆสองทุ่มราคาทองดีดขึ้นมา
อืม
อืม
นะครับราคาทองดีดขึ้นมาพอราคาทองดีดขึ้นมาสักพักหนึ่งถ้าเราติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์ไหนก็ตามเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย อิหร่านประกาศว่า คนในกาตาร์นะคุณต้องเคลียร์นะเดี๋ยวเรากำลังจะถล่มกาตาร์มีเตือนก่อน
อืม
เออมีเตือนก่อน
มีเตือนก่อน
ใช่
ใช่แล้วพอสองทุ่มเนี่ยโอ้โหทองพุ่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 งสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งคือถ้าเรา bias อะเราก็ต้อง buy ทองตามเราก็ต้อง long ทองตามไปนะครับก็
อืม
พอขึ้นไปสักพักหนึ่ง ก็ยังมีข่าวว่าโอ้ตอนนี้ missile ยิงเข้าไปที่กาตาร์แล้ว
อืม
ทันทีที่ confirm ว่า missile ยิงเข้าไปที่กาตาร์ทองไหลเลยไหลแรงด้วย นะฮะไหลแรงด้วยเดี๋ยวเอากราฟทองให้ดูนะจ๊ะ
อือหือ
แป๊บหนึ่ง
<coughs> นี่ไงเออเดี๋ยวเราเราเปลี่ยนเป็นให้เพราะพี่พี่ป๊อปเล่าแบบเห็นภาพเลย
อืม อืม
อืม
อืม
เนี่ย
เราดูทำเป็น
ทำไมมันถึงไหลนะคะในเมื่อสงครามมันมันเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นเรื่องของแบบสินทรัพย์ปลอดภัย
สิบห้านาที เออจริงนะทุกคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ว่า
เนี่ย
อ่า
ในแง่ของการเก็งกำไรจากข่าวเส้นสายจะเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ต้องตีเยอะมันเหวี่ยงมากนะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
เนี่ยช่วงที่พี่ป๊อปเล่าอ่ะคือช่วงนั้นน่ะดูสิ
ช่วงนี้เป็นช่วง นี่ช่วงนี้เลยช่วงนี้เลย
อืม
อ่า
เออเดี๋ยวเอาสีดำดีกว่าสีดำอ่ะช่วงนี้ช่วงประมาณนี้นะสองทุ่มเนี่ยแถวแถวนี้แถวแถวนี้เลยสองทุ่มสามทุ่มขึ้นเลยตรงนี้คือ อิหร่านบอกว่าจะยิง missile ถล่มฐานทัพอเมริกา คืออยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนจะถล่มตรงนั้นนะครับก็แล้วก็เตือนไปที่กาตาร์
อืม
ตลาดอาจจะมองว่าอันนี้คือคนในตลาดมองนะอาจจะมองว่าเฮ้ย มันดูเกเรแล้วว่า มันไป ถล่มเพื่อนบ้าน
อืมอืม
ติดกันซึ่งเป็นฐานทัพสหรัฐเฮ้ยคนเริ่มห่วงเรื่องสงครามสงครามที่มันจะขยายวงนะครับตรงนี้แค่มีข่าวนะแค่มีข่าว
ค่ะ
จังหวะนี้ครับพอยิง missile เปี้ยง
อ่า
ซี เอ็น เอ็น บอกว่าทางกาตาร์ intercept missile ได้เรียบร้อยนะครับยิงมาสิบลูกตามจำนวนเท่าที่เท่าที่ยูเอส
เท่าที่ได้แจ้งล่วงหน้า
ไป bomb เขาเลย
ค่ะ
อืม
เออ หลังจากนั้นเนี่ยไหลลงไหลลงเพราะว่าโอเค missile ถูกยิงไปแล้ว missile ไม่ได้สร้างผลเสียอะไร
อือหือ
นะครับแล้วก็ดีดอีกทีนึงตอนที่บอกว่าเอ้ยมียิงไปที่ฐานทัพที่อิรักด้วย
อือหือ
และหลังจากนั้นก็ไหลลงตลอด เรามองตรงนี้ครับถ้าเรายึดติดกับข่าวโอ้โหเอาแล้วยิงกาตาร์ยิงอิหร่าน
อืม
ใจเราไปไกลแล้วว่าโอ้โหทองมันต้องขึ้นแน่ๆแต่แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมทองลงถูก
อืม
ค่ะ
ไหม นั่นแปลว่ามวลชนก็มองว่ามันน่าจะไม่มีอะไร
อื
นะครับ
ม
คนส่วนใหญ่ในในในตลาดเนี่ยคือมันจะสะท้อนออกมาที่กราฟว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ละเป็นแค่การตอบโต้ปกตินะฮะแล้วก็ ทองไหลลงนะฮะพอเช้าขึ้นมาอย่างที่คุณแนนคุณจอยบอกว่าอ่ะพอคุณทรัมป์แถลงนะครับเปิด session ตอนเช้ามาก็ไหลลงมาเลยนะไหลลงมาเลยไหลลงมาเลยเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครออกมา
อืม
confirm นอกจากคุณทรัมป์ว่าโอเคนะทุกอย่างเนี่ยเขาเขาสงบศึกกันเรียบร้อยแล้วภายในเอ่อหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
สงบศึกเรียบร้อยแล้วยังไม่มีใครออกมา confirm แบบจริงจังนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เท่าที่ติดตามดูตอนนี้รู้สึกว่าที่อิสราเอลเนี่ยนะฮะมีไซเรนเตือนเรื่อง missile อีกแล้ว
ฮะเหรอคะ
นะฮะก็เออไม่รู้จะยังไงต่อแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรา
โอ้
bias สงคราม
อืม
เราจะมองว่าทองราคาขึ้นแน่นอนถูกไหม
ใช่
อืม
แต่ถ้าสถานการณ์วูบวาบกับคนในตลาดตีความมันจะปรากฏบนกราฟดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่าเราจะให้น้ำหนักจากกราฟหรือให้น้ำหนักกับข่าวนะฮะแต่ในฐานะนักเก็งกำไรอย่างผมเนี่ยผมเองผมก็หลายครั้งก็วูบวาบไปกับข่าวนะ
อืม
<laughs> วูบวาบไปกับข่าวแต่ว่าต้องตีมือตัวเองแล้วก็หันกลับมามองว่ากราฟมันคือสิ่งที่คนในตลาดเขาตอบสนองกับสถานการณ์นั้นๆนะฮะ
อืม
อืม
อืมอันอันนี้เราอยากให้แยกบางคนเนี่ยโหไปอินกับข่าวมากๆแล้วก็โหเริ่มซื้อทองซื้อทองแล้วพอเนี่ยอย่างแบบเนี้ยออกมาเนี่ยก็
โอเค โอเคค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกมาพูดอะไร
วันนี้ถือว่าเราเนาะ อืมถือว่าเรารับ mindset ของโค้ชในการดูข่าวสารแล้วกันเพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนติดตามทั้งเรื่องสงครามเรื่องการเมืองก็ตามนิดนึงก่อนที่จะจะจบช่วงโค้ชแล้วตลาดหุ้นไทยล่ะคะโค้ชโค้ชมองยังไงวันนี้
ใช่ใช่ ใช่ เออ คือตลาดหุ้นไทยโอเควันนี้เนี่ยโอเคตลาดหุ้นนอกเพื่อนบ้านดูเขียวนะดูเขียวดูเหมือนจะมีข่าวดีแต่ก็ต้องกลับมาว่าอาข่าวดีลบด้วยข่าวในบ้านเราตลาดหุ้นไทยเป็นแบบไหน
อืม
เท่ากับเท่าไหร่พี่ป๊อป
นะฮะก็ต้องมองว่า
ลบกันเสร็จแล้วเท่ากับเท่าไหร่
ฮะ
ลบกันเสร็จแล้วเท่ากับเท่าไหร่ข่าวดีลบข่าวในประเทศเท่ากับเท่าไหร่
ต้องต้องเอาสองอย่างนี้ออกมาเป็นก้อนก่อนแล้วไปชั่งน้ำหนัก
อืม
<laughs> ต้องปั้นเป็นก้อนให้ได้ทีนี้เราก็หันกลับมามองบ้านเราโอเคบ้านเราเนี่ยดูเอาจริงๆ sentiment มันดูดีขึ้นนะ
อือหือ
sentiment มันดูดีขึ้นอ่ะไปดูตลาดบ้านเรานิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
นิดเดียวไปดู SET นะครับ SET ลงมาย่ำที่
อืม
low นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก่อนปิดตลาดนะครับก็มีดีดเบาๆย่ำเบาๆเหมือนจะดีดเบาๆ
อืม
ระยะสั้นดูเหมือนอยากจะดีดขึ้นก็ลองดูแล้วกันว่าแนวรับแถวๆเนี่ยฮะหนึ่งศูนย์ห้าสาม หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์บวกลบเนี่ยเขาทำหน้าที่เขาหรือเปล่าถ้าเขาทำหน้าที่เขาเอาละสงครามทางตะวันออกกลางดูน่าจะสงบขึ้น นะฮะแล้วก็
อืม
sentiment ในบ้านเราโอ้โหนะการมงการเมืองอ่ะ เรื่องของคอรมอเรื่องของเอ่อ call center เพื่อนบ้าน ก็ถ้ามันดีขึ้นมันก็มีโอกาสดีดขึ้น ได้บ้าง นะครับก็มองแบบนี้มองแบบนี้นะครับมองว่าวันนี้น่าจะดีดขึ้นนะครับ
อือฮึ โอเค
นะแล้วก็ใช้แถวหนึ่งศูนย์ห้าสามเนี่ยเป็นตัวเช็คถ้าสมมติว่าปิ้นหลุดไปมากกว่านั้นแปลว่าสงสัยข่าวร้ายข้างในมันน่าจะมีมาอีกแล้วนะฮะวันนี้สงครามน่าจะส่งผลบวก
ค่ะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันเนาะ
นะฮะประมาณนี้มองประมาณนี้
ค่ะ วันนี้เอาไอเดียพี่ป๊อปไปก่อน เวลาที่เราจะใช้ในการเทรดช่วงภาวะที่มันมีความไม่แน่นอนสูงมากๆ
อืม
ต้องบอกจริงว่าสูงมากๆนะคะ วันนี้ขอบคุณโค้ชพี่ป๊อปมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ